สวัสดีครับนักเรียนทุกคน พบกับคุณครูวุฒิไกร ดงแสงนะครับ หรือนักเรียนชอบเรียกคุณครูตุ๊ก สอนในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ เรื่องที่นักเรียนจะได้เรียนก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ การเคลื่อนไหวร่างกายขั้นพื้นฐานนะครับ เรื่องธรรมชาติของการเคลื่อนไหว นะครับ การเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตทั้งคน สัตว์ และพืช มีการเคลื่อนที่จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง ด้วยการเคลื่อนไหวที่แตกต่างกัน เช่น เราเดินไปโรงเรียน ม้าวิ่งในทุ่งหญ้า ต้นตำลึงเลื้อยพันรั้ว เป็นตัวอย่างนะครับ สิ่งมีชีวิตมีท่าทางการเคลื่อนไหวที่แตกต่างกัน ตามลักษณะรูปร่างและอวัยวะ เช่น คนมีขาสำหรับเดิน นกมีปีกสำหรับบิน ปลามีครีบและหางสำหรับว่ายน้ำ ให้นักเรียนมาดูนะครับว่าการเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิตมีลักษณะดังนี้ หนึ่ง การเคลื่อนไหวของสัตว์ สัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ได้เอง สัตว์แต่ละชนิดมีวิธีการเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่แตกต่างกัน ตามลักษณะรูปร่างและถิ่นที่อยู่นะครับ ตัวอย่างการเคลื่อนไหวของสัตว์นะครับ นักเรียน ให้นักเรียนมาดูนะครับ นี่คือรูปของปลานะครับ ปลาว่ายอยู่ในน้ำ นี่คือรูปของแมวนะครับ แมวเดินบนพื้นดิน นี่คือรูปของ กระรอกนะครับไต่อยู่ตามต้นไม้ และสุดท้ายนี่คือรูปของนก นะครับ นกจะบินบนท้องฟ้า ซึ่งสัตว์ส่วนใหญ่เคลื่อนไหวและเคลื่อนที่เพื่อหาอาหาร เมื่อสัตว์ได้กินอาหารก็จะทำให้สัตว์มีการเจริญเติบโต สามารถดำรงชีวิตต่อไปได้นะครับนักเรียน มาดูข้อที่สองนะครับ การเคลื่อนไหวของพืช พืชไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เหมือนสัตว์นะครับ แต่พืชก็มีการเคลื่อนไหวหรือเปลี่ยนแปลงได้ มาดูตัวอย่างการเคลื่อนไหวของพืชนะครับ หนึ่ง ต้นไมยราบนะครับ นี่คือต้นไมยราบ หุบใบเมื่อถูกสัมผัส สอง ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงจะหุบใบเมื่อมีแมลงตกลงไปนะครับ มันตกลงตรงนี้นะครับ สาม ดอกไม้ผลิบานตอนเช้านี่คือต้นของดอกทานตะวันนะครับจะบานในตอนเช้า และสี่ผักบุ้งทอดยอดยาวขึ้น ยาวออกไปนะครับ ตามแสงนะครับ พืชจะมีการเคลื่อนไหว หรือเปลี่ยนแปลงในลักษณะการเจริญเติบโตเช่น ผักบุ้งที่ขึ้นในบริเวณที่แห้งแล้งไกลแหล่งน้ำ จะพยายามทอดยอดออกไปหาแหล่งน้ำบริเวณใกล้เคียง เพื่อช่วยในการสร้างอาหารนะครับ และสาม การเคลื่อนไหวของคนนะครับ คนสามารถเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ได้หลายท่าทาง เพื่อทำงานหรือกิจกรรมต่างๆ ความสามารถในการเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ของคนจะเปลี่ยนแปลงไปตามวัย ให้นักเรียนมาดูตัวอย่างการเคลื่อนไหวของคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการยืนและการนั่งนี่คือการยืนนี่คือการนั่งนะครับ การคลานนี่คือการคลานนะครับ การเดิน นี่คือการเดินนะครับ การวิ่ง และการกระโดดนะครับนักเรียน เป็นตัวอย่างการเคลื่อนไหวของคน ตัวอย่างการเคลื่อนไหวเพื่อทำกิจกรรมของคนนะครับในชีวิตประจำวันเลยไม่ว่าจะเป็นการวิ่งออกกำลังกาย ว่ายน้ำนั่งรับประทานอาหารและอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับที่คุณครูไม่ได้ยกตัวอย่างไป ดังนั้นในการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับสิ่งที่สำคัญเลยเราต้องหมั่นดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง ด้วยการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้อวัยวะต่างๆของร่างกายแข็งแรง สามารถเคลื่อนไหวหรือทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันได้ตามปกตินะครับนักเรียน สำหรับชั่วโมงนี้นะครับนักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ที่สี่การเคลื่อนไหวขั้นพื้นฐานนะครับในเรื่องของ ธรรมชาติ ของการเคลื่อนไหวนะครับแล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะครับนักเรียนสำหรับชั่วโมงนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย